ทำอย่างไรให้สอบติดนักเรียนจ่าทหารเรือ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ GmDINO_Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าทำอย่างไรนะครับให้สอบติดนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับ ผมนะครับนายจิโรจนภาสนะครับ ผมได้ทำการสอบติดนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับ แล้วผมก็ได้เลือกหน่วยนยเป็นลำดับแรกนะ
นอยครับสุดยอดนะต้องเรียกว่าสุดยอด
ทำไมผมถึงเลือกหน่วยนยเป็นลำดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายตอบใน part หน้านะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับทำอย่างไรนะครับให้สอบติดนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับผม ในการสอบ นักเรียนจ่าทหารเรือนะครับเขาจะมีอยู่ทั้งหมด2 part นะครับ ซึ่งใครสามารถผ่านทั้ง2 part นี้นะครับ ก็จะสามารถเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับผม โดย ในการรับสมัครนะครับ โดยประมาณปีหนึ่งเนี่ยเขาจะรับประมาณ 1,000 คน 1,100 นะครับ ประมาณนี้แหละครับผม ส่วนผู้สมัครนะครับจากปีก่อนๆที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะประมาณหมื่นขึ้นไปนะครับผม ในส่วนของผมที่ได้ไปสอบเนี่ย ปีนี้เขา มาสมัครสอบทั้งหมดประมาณ 6,000 กว่าคนนะครับผม แล้วก็รับจริงๆประมาณ 1,100 คนนะครับผม เรามาดูในส่วนของ part แรกนะครับ ก็คือจะเป็น part วิชาการนะครับผม ในการสอบวิชาการนะครับ เขาจะมีอยู่ 4 วิชาหลักๆนะครับ ได้แก่คณิตศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย อังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นนะครับ ก็คือคณิตศาสตร์นะครับ 150 คะแนน วิทยาศาสตร์ 120 คะแนน แล้วก็ภาษาไทย 90 คะแนน วิชาอังกฤษ 90 คะแนนนะครับ สำหรับใครนะครับที่ทำ2 part นี้ได้นะครับ แล้วก็อีก 2 วิชาเนี่ยเราก็ไป ใช้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือ ทำการเดานะครับ <laughs> พูดง่ายๆนะครับ ก็จะสามารถสอบติดได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องมั่นใจในการทำข้อสอบด้วยนะครับผม ในส่วนของ ที่ผมจะสอบติดได้นะครับ คือเราต้องรู้แนวข้อสอบก่อนนะครับผม ในการ จะรู้แนวข้อสอบได้นะครับ ก็คือผมจะมีเว็บไซต์นะครับ ทิ้งเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็น แนวข้อสอบจากปี 2550 นะครับ ซึ่งประมาณ 10 กี่ปีแล้วอะ 13-14 ปีนะครับผมนานเหมือนกันนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเอาไปอ่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ให้ไปอ่านนะครับผม ในส่วนของข้อสอบตรงนี้นะครับเขาจะมี ตามที่ผมบอกไป4วิชาหลักๆเลยนะครับ คือเขาจะบอกคะแนนนะครับ แล้วก็บอก ข้อสอบนะครับ ข้อสอบแต่ละวิชาจะมีประมาณ 30 ข้อนะครับ แล้วก็จะมีเฉลยนะครับ ในการฝึกทำอันนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือ โหลดข้อสอบนี้มานะครับ ข้อสอบโหลดมาหลายๆชุดนะครับ เฉลยโหลดมาชุดเดียวนะครับ ครั้งแรกนะครับให้เราทำการ ทำไปก่อนนะครับ ทำข้อไหนได้ก็ทำครับทำข้อไหนไม่ได้นะครับ ก็เดานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เรามาตรวจคะแนนดูนะครับว่า เราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการบันทึกสถิติเอาไว้นะครับ แล้วก็จดบันทึกผลนะครับ ในการทำข้อสอบทฤษฎีเป็นอย่างแรกนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ผ่าน 50% ขึ้นไปนะครับ ผมก็คือ คะแนนเต็มทั้งหมดเนี่ยจะประมาณ 450 คะแนนนะครับ จาก 4 วิชานะครับผมก็คือต้องผ่าน 50 คะแนนขึ้นไปนะครับ ขออภัยครับ ผ่าน 50% ขึ้นไปนะครับผม ถึงจะมีโอกาส ไปรอบต่อไปได้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีงบนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้โหลดตัวแนวข้อสอบตัวนี้นะครับ มาฝึกทำได้นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของใครที่มีงบประมาณขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อหนังสือ มาอ่านนะครับ ส่วนหนังสือตรงนี้นะครับ ผมซื้อมาดูแนวข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับ ว่า เขาจะออกแนวไหนนะครับ ส่วนหนังสือตรงนี้นะครับ ผมก็จะซื้อหนังสือโรงเรียนเตรียมทหาร4เหล่านะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะมีข้อสอบของ โรงเรียนนายร้อยจปรตำรวจทหารเรือทหารอากาศด้วยนะครับผม ก็หนังสือตัวนี้นะครับ ใช้ฝึกทำนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นตอนนี้นะครับ ก็ฝึกทำ วันละ 2-3 ข้อไปก็ได้นะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราต้องขยันทำทุกวันนะครับ ไม่นั้นจะลืมได้ แล้วก็ สำหรับ สายสามัญหรือ สายวิทย์คณิตนะครับ หรือ สายศิลป์อะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้อ่านคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์มาเยอะๆนะครับ เพราะว่าในการทำข้อสอบเนี่ยเขาจะเน้นคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะครับ ในส่วนของผมเนี่ยปีนี้ที่เขาออกนะครับ ก็จะเป็นคณิตศาสตร์นะครับ เนื้อหาคณิตศาสตร์นะครับ จะออกใกล้เคียงประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีเรื่องเซต แคลคูลัสอะไรพวกนี้ก็ลองไปดูได้นะครับ เรื่องการจัดวิธีนะครับผม แก้สมการประพจน์อะไรพวกนี้มีเยอะแยะเลยนะครับผม ให้ลองไปฝึกทำดูนะครับ ผมแนะนำนะครับ ต้องฝึกทำเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครที่จะสอบผ่านได้โดยไม่ ผ่านการทำข้อสอบมาก่อนนะครับผม ถ้า เราทำคะแนนนะครับได้มากกว่า 50 ขึ้นไปนะครับ ผมรับรองได้เลยนะครับ ว่าคุณมีโอกาสผ่านไปรอบต่อไปแน่นอนนะครับผม ในส่วนของรอบ2นะครับ ถ้าเขาประกาศผลรอบแรกออกมาแล้วนะครับ ว่าเราสอบภาคทฤษฎีผ่านนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะรับประมาณ 2,000 คนนะครับ เพื่อจะมาคัดอีก 1,000 คนออกนะครับ เพื่อจะเหลือเป็นตัวจริง 1,000 คนเท่านั้นนะครับ โดย part ที่2นะครับ เขาจะทำการ ฝึกไม่ใช่ขอไปครับ เป็นการทดสอบภาคปฏิบัติของเรานะครับ ก็จะมีว่ายน้ำ 50 เมตร วิ่ง 1,000 เมตร ซิทอัพนะครับ ก็จะเป็น ซิทอัพกี่ครั้งอ่ะ ซิทอัพ 30 วิดพื้น 28 ครั้งนะครับผม ส่วนนี้นะครับเขาจะจับเวลานะครับทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนการ มันก็จะมีดึงข้อนะครับ ดึงข้อนะครับที่สำคัญเลยดึงข้อ การดึงข้อเนี่ยได้คะแนนเยอะนะครับผม สำหรับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ ตอนนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ให้ไปฝึกว่ายน้ำนะครับ ฝึกยังไงก็ได้นะครับ ระยะเวลากว่าเขาจะทำการเปิดรับสมัครอีกทีนะครับ ก็ประมาณหลายเดือนอยู่นะครับ ให้ทำการไปว่ายน้ำซะนะครับ ไม่นั้นเราจะมีปัญหาในการสอบได้นะครับผม เราจะเสียสิทธิ์ทันทีนะครับ ถ้าเราว่ายน้ำไม่ผ่านนะครับ เราก็จะทำการตกรอบไปเลยนะครับผม ก็ สำหรับผมนะครับ ในเดือนหน้านะครับ วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เขาจะทำการเรียกเข้ากรมทหารเรือนะครับ ที่ โรงเรียนชุมพลทหารเรือนะครับผม หัวแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ หัวโล้นแน่นอนนะครับผม ก็ วิธีที่ผมบอกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนำไปนำใช้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือ อ่านนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายทุกวันนะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งนะครับสำคัญนะครับ 1,000 เมตรเขาจับเวลานะครับผม ก็ใครที่ ฟังคำแนะนำของผมนะครับ ก็อย่าลืมนำไปใช้ด้วยนะครับผมใครที่สอบผ่านนะครับ รุ่นน้องนะครับที่สอบผ่านนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ด้านล่างนะครับ ใครที่ไม่ผ่านปีนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมให้สอบปีหน้าพร้อมรุ่นน้องอีกปีนึงนะครับ ว่า เราจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็คือไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ GmDINO_Channel ลาไปก่อนนะครับ